สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับ Real Talk The Series by JLLThailand วันนี้คุณอยู่กับมิมี่วัน JLL ค่ะ และใน episode นี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดกัน talk กันแบบ real ๆกับเรานะคะ วันนี้ขอต้อนรับพี่บุ้งแล้วก็พี่โทนี่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บุ้งนะคะเป็น Senior Manager จากทีม Research Consulting ค่ะ ก็หลักๆจะดูเป็นตัวเลขสถิติ แล้วก็งานวิจัยเกี่ยวกับอาคารสำนักงานค่ะ
สวัสดีครับ โทนี่นะครับ Head of Office Leasing Advisory ครับ ก็ ในขณะที่คุณบุ้งจะเป็นคนที่ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับสถิตินะครับ ของผมเนี่ยอยากจะเป็นคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเวลาเราไปเจอหน้างานมานะครับ เจอเจ้าของอาคารมา เจอผู้เช่ามา เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ก่อนที่เราจะไป future เนี่ยเทรนด์ในการทำงานตอนนี้เป็นไงบ้างคะพี่ๆ
จริงๆ ในภาพรวมตลาดตอนนี้ค่ะ ก็ยังเห็นว่าหลายๆ บริษัทก็ยังคงใช้ตัว Hybrid Working Model กันอยู่เนาะ หรือว่าพวก Remote Work Flexible Working จากผลสำรวจบริษัทชั้นนำทั่วโลกอะค่ะ ก็พบว่า ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาค่ะ ประมาณ 80% เนี่ยยังเชื่อว่าการทำงานที่บ้านหรือว่าตัว Hybrid Work เนี่ย ยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่ แล้วก็มากกว่าครึ่งอะค่ะ เขาก็ยังเชื่ออยู่ว่าจะใช้ต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคต แต่ถ้าเราดูเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะ ในช่วงปลายปีที่ผ่านมา เราพบว่าอัตราการเข้าออฟฟิศหรือว่าการเข้าตึกสำนักงานเนี่ยค่ะ ตกลงมาอยู่ที่ประมาณ 70% ถ้าเราเทียบกับช่วงก่อนโควิดที่อยู่ที่ประมาณ 100% เนาะ แล้วก็เราคิดว่าตัวเลขเนี่ยจะค่อนข้างทรงตัวต่อไปเรื่อยๆในอนาคตด้วย ส่วนตัวค่ะ จากที่ได้มีการพูดคุยกันกับเพื่อนๆ หรือว่าคนรอบตัวเนาะ เราก็พบว่าหลายๆคนเนี่ยมีการลงทุนกับการ work from home ไปค่อนข้างเยอะ ทั้งซื้อจอ ซื้อมอนิเตอร์ อัปเกรดแรม อัปเกรดคอม มีมุม working ส่วนตัวด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ยการที่จู่ๆบริษัทจะบอกว่าคุณต้องกลับไปทำงานที่ออฟฟิศ 100% หลายคนเขาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับส่วนนี้
อืม
หลายๆคนกลับตัดสินใจที่จะย้ายงานแทนที่จะย้ายกลับเข้าไปในออฟฟิศมากกว่าด้วยซ้ำค่ะ
อืม แล้วพี่โทนี่ล่ะคะมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆอย่างที่คุณบุ้งบอกครับเป็นปัญหาเลยนะครับคือตอนนี้ผู้บริหารหลายๆท่านเนี่ยอาจจะต้องมานั่งคิดกันแล้วว่า จะทำยังไงบ้างที่จะทำให้คนสามารถที่จะกลับมาทำงานในออฟฟิศนะครับคือบางคนเนี่ยอยากจะทำงานในออฟฟิศอย่างตัวผมเองอยากจะอยู่ในออฟฟิศนะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะอยู่ที่บ้าน นะครับกลายเป็นโจทย์ใหญ่ว่าเราจะทำปรับเปลี่ยนออฟฟิศยังไงบ้างหรือว่าจะมีกิจกรรมหรือมีซอฟต์แวร์อะไรต่างๆที่จะทำให้คนอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในออฟฟิศนะครับแต่ว่าเวลาคุยกับไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้พื้นที่นะครับในฐานะที่เป็นพนักงาน หรือว่าเป็นผู้บริหารเนี่ยทุกคนจะพูดเหมือนกันว่า ยังไงแล้วออฟฟิศก็ยังต้องอยู่นะครับยังไม่เคยคุยกับบริษัทไหนที่รู้สึกว่า ผมจะ ไม่มีออฟฟิศแล้วต่อไปนี้แล้วทุกคน work from home 100%
อืม
นะครับแต่ว่าเทรนด์อันนึงที่เห็นเลยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ การ พยายามทำให้ออฟฟิศเนี่ยมี efficiency ที่ดีขึ้น นะครับในที่นี้ไม่ได้พูดถึงการลดขนาดอย่างเดียว แต่ว่าสิ่งที่เห็นในตลาดนะตอนนี้หลายๆครั้งมันจะเป็นการลดขนาด นะครับแล้วก็แต่ว่าบริษัทก็มีทางเลือกเหมือนกันว่า ถ้าเกิดว่าไม่ลดขนาดล่ะแล้วเราเปลี่ยนการใช้ตรงนั้นเนี่ยจากการที่นั่งทำงานคนเดียว เป็นการที่นั่งทำงานแบบมี collaboration กัน แบบนั้นจะดีกว่าไหมนะครับก็เป็นเรื่องที่บริษัทจะต้องหาคำตอบกันต่อไปเหมือนกัน ครับ
อืมค่ะมี่เห็นด้วยนะคะว่าตัวออฟฟิศสำนักงานเนี่ยยังไงมันก็คงไม่หายไปไหนจากพวกเราหรอกแต่ว่าเทรนด์ใหม่ๆที่เข้ามาส่งผลกระทบในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่กระทบกับตลาดสำนักงานเหมือนกัน อย่างมี่เนี่ยก็ได้อ่านสถิตินะคะของ JLL Global Corporate Real Estate Trend นะคะเขาก็บอกว่าเกินครึ่งนะคะขององค์กรต่างๆเนี่ยกำลังพิจารณาให้ความสนใจเกี่ยวกับ Hybrid Working แล้วก็เทรนด์เนี้ยยังเป็นเทรนด์ที่น่าถูกจับตามองแล้วก็ถือว่าเป็น top priority ในปีที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะการแล้วในมุมของผู้เช่าล่ะคะถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีมุมไหนที่องค์กรเนี่ยจะต้องกลับมาคิดทบทวนกับตัวเองประเด็นไหนที่เขาจะต้องคิดมีบ้างไหมคะ
ผมว่าหลักๆแล้วเนี่ยเทรนด์มันมีอยู่ 2-3 อย่างนะครับ อย่างแรกคือเรื่องเกี่ยวกับ right sizing
อืม
นะครับ คือว่ากันด้วยเรื่องของ efficiency นั่นแหละนะครับ แล้วก็ในการปรับเปลี่ยนเนี่ยหนึ่งเราเห็นการลดขนาดของบริษัทต่างๆเนี่ยเยอะมากนะครับ ก่อนโควิดเนี่ยเราอาจจะพูดถึงการลดขนาดแบบ 10-15% นะครับ ตอนนี้ผมเห็นตั้งแต่ 30% ก็มีนะครับ อันที่เป็น 50% หรือว่า extreme แบบ 7-80% ก็เจอมาแล้วเยอะเหมือนกันพอสมควร นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้บริษัทต้องมาดูแล้วนะครับว่าการที่จากตามปกติสมมุติเรามีคน100คนนะครับ ตอนนี้เราเข้าออฟฟิศแค่ 6-70 คนต่อวันนะครับเราควรจะ รับพื้นที่เท่าเดิมไหมหรือว่าเราจะใช้พื้นที่ยังไงบ้างนะครับ คือตอนนี้ในการ ผมเข้าใจว่าจริงๆคุณมิมี่น่าจะมีใน EP ถัดๆไปเนี่ยคุยเกี่ยวกับเรื่อง workplace การออกแบบอะไรโดยเฉพาะนะครับ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเหมือนกับว่าการ จัด layout อะไรต่างๆของออฟฟิศเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อยนะครับ คือเดิมถ้าเกิดยกอย่างตัวอย่างของ JLL นะครับ เราเคยเป็นออฟฟิศที่มีความเป็น me นะครับ ก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยนั่งอาจจะมี partition นะครับแล้วก็ต่างคนต่างทำงานไป แต่ว่าหลังจากออกจากโควิดแล้วเนี่ยพื้นที่การใช้งานนะครับอาจจะต้องถูกปรับเปลี่ยน นะครับให้เป็น V มากขึ้นนะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องห้องประชุมเรื่องของ
อืม
breakout area นะครับ pantry เราจะต้องเป็นยังไงนะครับ reception area เราเป็นยังไง
อืม
นะครับ ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ลงรายละเอียดต่อไป นะครับนอกเหนือจากนั้นอาจจะมีในเรื่องของ
อืม
flight to quality นะครับ คือจริงๆตามมาด้วย การที่ ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นเลยถือโอกาสที่จะ ถ้าเราจะต่อสัญญาที่เดิม หรือว่าเราจะย้ายไปในอาคารสำนักงานใหม่ นะครับที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเดิม แล้วก็สามารถรองรับวิธีการทำงานของเราได้มากกว่าเดิม นะครับก็จะเห็นว่าผู้เช่าหลายๆคนก็ เลือกที่จะเหมือนกับ อยู่ในตึกอาคารสำนักงานที่ เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่กี่ปี แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า
อืมอย่างนี้นี่ฟังดูแล้วตึกใหม่ๆนี่เข้ามาในตลาดเยอะมากเลยนะคะนี้พี่โทนี่สามารถพามี่ไปดูได้ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อแน่นอนครับยินดีเลยครับ
โอ้โอเคเลย
หวังว่าเดี๋ยวใน EP ถัดๆไปเราจะได้ออกไปข้างนอกกันบ้าง
ได้ทุกคนจะได้เห็นกันว่าแบบว่าพี่โทนี่เนี่ยสามารถพาไปดูตึกที่มันเจ๋งๆในตลาดได้อีกด้วยนะคะ
ครับ ใช่ อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณมิมี่ก็คือว่า นอกเหนือจากเรื่อง right sizing นะครับ flight to quality แล้วเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดอันหนึ่งเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ sustainability นะครับความยั่งยืนของสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมีเรื่องของ well-being นะครับเรื่องของสุขภาพ ของ พนักงานนะครับซึ่งสองส่วนที่พูดถึงอันนี้ จะมี certificate 2 อันนะครับที่เรียกว่า LEED Certificate และ WELL Certificate ซึ่งณตอนนี้เป็นเทรนด์ที่ ตึกใหม่ๆ นะครับก็มีแทบจะเรียกได้ว่าเป็นมาตรฐานของ Office Building ในอนาคตแล้วครับ
อืม ถ้าที่มี่ฟังมานะคะว่าทางผู้เช่าเนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะปรับเปลี่ยน use ในองค์กรต่างๆ แล้วเมื่อกี้พี่โทนี่เนี่ยได้พูดถึงเรื่องทางเจ้าของอาคารเองเนี่ยเขาก็จะน่าจะต้องปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับ LEED Certificate หรือว่า Green Certificate อะไรต่างๆ อันนี้อย่างเงี้ยถ้าเกิดคนมาทำงานน้อยลงในออฟฟิศแบบเนี้ยค่ะ เจ้าของอาคารเนี่ยเขาก็ยิ่งต้องปรับตัวในด้าน point นี้เข้าไปอีกด้วยใช่ไหมคะ
ในเรื่องนี้ผมตอบฝั่ง demand สั้นๆนิดนึงนะครับก็คือฝั่ง demand เนี่ยตอนนี้ค่อนข้างคึกคักนะครับปริมาณของคนที่เริ่มรู้ตัวเองแล้วว่าตอนนี้เราต้องการอะไรนะครับก็เริ่มกลับเข้ามาในตลาดแล้วก็มาดูตึกอาคารสำนักงานกัน นะครับแต่ว่าในฝั่ง supply เนี่ย challenge ที่เกิดขึ้นในตลาดตอนนี้คือว่าเราจะมี supply เยอะมากนะครับถ้าเกิดเราดูทั้งกรุงเทพเนี่ยเรามีมากกว่า50นะครับที่จะเข้ามาในช่วง5ปีข้างหน้า
อืม
นะครับแล้วก็ พื้นที่รวมทั้งหมดเนี่ย 2.3 ล้านตารางเมตรซึ่งเยอะมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดูแค่เฉพาะในส่วนของ
อืม
CBA ที่เป็น ย่านธุรกิจนะครับมีทั้งหมด 26 นะครับเพราะฉะนั้นเยอะจริงๆนะครับ
เยอะมาก
ก็เลยทำให้ในการแข่งขันเนี่ยแน่นอนว่าการแข่งขันจะสูงขึ้นนะครับ vacancy rate ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
อย่างเงี้ยมันก็เป็นประเด็นที่ร้อนแรง ในสังคมแล้วก็ในตลาด สำนักงานด้วย อันนี้มันมีการ apply จริงๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆ ในปัจจุบันใช่ไหมคะพี่
ถ้าเกิดว่าเราพูดถึง LEED ก่อนนะครับ LEED เนี่ยสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับจริงๆคนจะพูดกันมานานแล้วล่ะเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแต่ว่าถ้าหลังๆเนี่ยคุณมิมี่น่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
Net Zero Carbon Operation นะครับแล้วก็ตามมาด้วย Net Zero ซึ่งณตอนนี้ MNC หรือว่าธุรกิจข้ามชาติหลายๆหลายๆธุรกิจหรือแม้แต่ธุรกิจของไทยเองก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะนะครับแล้วก็มีการออกมา commit แล้วว่าภายในปี 2040 2050 เนี่ยเราจะ achieve Net Zero นะครับ LEED เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ธุรกิจที่ตอนนี้มองหา LEED มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตด้วย ทางคุณบุ้งมีอะไรจะเสริมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องสถิติต่างๆ
ค่ะก็ถ้าเราดูรวมๆอะค่ะตอนนี้ในปัจจุบันอย่างที่เกริ่นไว้นะคะว่าทางกรุงเทพมหานครเองก็มีออฟฟิศอยู่ supply อยู่ประมาณ10ล้านตารางเมตรซึ่งประมาณแค่ยังไม่ถึง 20% ค่ะหรือว่าไม่ถึง2ล้านตารางเมตรเนี่ยได้รับการรับรองอาคารเขียวแต่ถ้าเรามองไปในอนาคตข้างหน้าอีก5ปีอะค่ะ supply ที่จะเข้ามาเนี่ย จริงๆแล้วมันก็มีหลายตัวที่มันเป็น LEED เป็น WELL เป็นอะไรพวกนี้เนาะประมาณ 50% ก็คือ LEED กับ WELL เลยแต่พอเอามารวมกับ supply ปัจจุบันที่มีในอนาคตอะค่ะกลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์สัดส่วนเนี่ยมันเพิ่มไปเป็นแค่ 25% เอง ซึ่งก็อาจจะยังไม่เพียงพอกับ demand ในอนาคตด้วยเช่นกันค่ะ
อืมเท่าที่มี่ฟังมานะคะมี่ก็เริ่มคุ้นชินกับคำว่า LEED LEED เนี่ยค่อนข้างคุ้นชินแหละแต่มันจะมีเหมือนเมื่อกี้พี่บุ้ง mention เกี่ยวกับ WELL แล้วก็ Fitwel ใช่ไหมคะอันนี้มันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ
ได้ครับ ก็ ถ้าพูดถึง well นะครับ ในขณะที่ LEED เราจะคุยเรื่องเกี่ยวกับ sustainability นะครับ well เนี่ยแปลง่ายๆเลยคือ well being นะครับก็คือความเป็นอยู่ที่ดีของคนที่อยู่ในอาคารนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ well พูดถึงนะครับเราจะไปพูดถึงจริงๆมันมีหลาย element ที่อยู่ใน well นะครับผมยกตัวอย่างบางอันที่เราสัมผัสได้ง่ายๆแล้วกัน อย่างเช่น1นะครับอากาศที่เราหายใจอยู่เนี่ยสะอาดพอหรือเปล่า นะครับตึกที่มี well ก็ต้องมีระบบในการ ทำความสะอาด เรียกว่ากรองอากาศนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าอากาศเนี่ยไม่มี PM 2.5 หรือมีน้อยที่สุดนะครับหรือว่าพวกเรื่องเชื้อโรคอะไรต่างๆเรื่องแสงสว่างมีพอไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องเหมือนกับมีการวัดเลยว่าแสงสว่างในพื้นที่ที่เรานั่งทำงานเนี่ยเหมาะสมกับการใช้งานนะครับเหมาะสมกับตาเรา นะครับหรือว่าอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นว่า ถ้าเกิดว่าอย่างคุณมิมี่อยากจะทานอาหารคลีนนะครับมีอาหารคลีนprovide ให้ไหมนะครับ
อืม
หมายถึงมีขายในอาคารหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะออกกำลังกายนะครับมีจิมมี
อืม
fitness center ให้หรือเปล่า นะครับอยากจะมีน้ำดื่มที่สะอาดนะครับก็อย่างตึกที่เป็น WELL เนี่ยจะต้องมี น้ำดื่ม provide ให้แล้วก็มาในท่อที่เป็นท่อสำหรับน้ำดื่มโดยเฉพาะ
อืม
เพื่อให้มั่นใจว่าน้ำออกมาสะอาดจริงๆนะครับ
อืม อ๋อ
มีหลาย element อื่นๆที่อยู่ในนั้นแต่ว่าเข้าใจว่าคุณมิมี่อาจจะ
ใช่
ลงรายละเอียดใน EP ถัดๆไป
ได้
นะครับ
ใช่ดูเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็ดูเป็นเรื่องที่จริงๆต้องปรับตัวตามเข้ากับยุคเข้ากับสมัยด้วยแล้วจริงๆแล้วภาพรวมตลาดของตลาดออฟฟิศสำนักงานตอนเนี้ยในปัจจุบันอะเป็นยังไงบ้างคะแล้วมีการแบบแข่งขันกันสูงไหมคะพี่
แข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าเราดูภาพรวมกรุงเทพมหานครตอนนี้ค่ะ ประมาณ 2 ใน 3 ของ Supply Office ทั้งหมดมีอายุ 20 ปี หรือว่ามากกว่า 20 ปีแล้ว ซึ่งบอกได้เลยค่ะว่า กลุ่มเนี่ยค่ะเป็นกลุ่มที่จะต้อง survive หรือว่าต้องแข่งขันกับอาคารใหม่ๆ ที่เข้ามาที่มีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ใหม่ๆ อย่างที่พี่โทนี่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะ ซึ่งมันก็เป็นการกดดันให้อาคารเก่าๆเหล่านี้ค่ะ เขาจะต้อง renovate ครั้งใหญ่ หรือเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า asset enhancement ซึ่งของ JLL เองอะค่ะ ก็มี service ด้านนี้ด้วยเช่นกัน ชื่อทีม asset enhancement เลย ซึ่งก็จะเข้ามาสามารถ จี้ได้ว่า pain point ของโครงการนี้คืออะไร แล้ว sweet spot ที่เขาควรจะปรับปรุง ด้วยงบประมาณที่เหมาะสมอยู่ที่ตรงไหนค่ะ คือเราอาจจะยังไม่ได้รู้ว่าตัวออฟฟิศใหม่อย่างที่พี่โทนี่เกริ่นไปมันเป็นยังไงบ้าง แต่เราก็จะเริ่มสัมผัสได้ว่าพอเราเข้าไปในออฟฟิศใหม่อะค่ะ เรานั่งติดหน้าต่างเนี่ย แสงธรรมชาติเพียงพอแต่ไม่ร้อน อากาศบริสุทธิ์ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป มีเทคโนโลยีใหม่ๆ เวลาที่เราจะเข้าห้องน้ำไม่ต้องใช้มือจับประตูเลย ก็แค่โบกมือให้ประตูประตูเปิดเลย หรือว่าจะเข้าตึกเองก็แค่มองตรงเครื่องที่กั้นก็เปิดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น
อืม
คือพอเราได้สัมผัสจริงๆ เราถึงจะรู้นะว่าอันเนี้ยมันแบบ uplift lifestyle ของพนักงานได้จริงๆค่ะ
อืมอย่างเงี้ยการเพิ่มพวก feature ต่างๆลงไปในตึกอาคารสำนักงานแบบเนี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการที่จะลงทุนกันทั้งสองฝ่ายถูกไหมคะทั้งทางเจ้าของอาคารเองเนี่ยก็จะต้องลงทุนเพื่อที่จะไปแข่งขันในตลาดในแบบนี้ในส่วนของผู้เช่าล่ะคะอย่างเงี้ยผู้เช่าทางผู้เช่าเองเนี่ยเขาก็ต้องเสียค่าเช่าที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้เขาจะยอมจ่ายไหมคะพี่
จริงๆในปัจจุบันเราพบว่าอาคารที่มีการรับรองมาตรฐานอาคารเขียวอะค่ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกันกับอาคารที่อายุใกล้เคียงแล้วก็อยู่ในพื้นที่เดียวกัน จะสามารถเพิ่มค่าเช่าขึ้นมาได้อยู่ที่ประมาณ 11% เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ ซึ่งถ้าถามว่ามันเยอะไหม เรามองว่าจริงๆแล้วมันค่อนข้างคุ้ม เพราะสิ่งที่ได้กลับมาก็คือจะสามารถตอบโจทย์นโยบายของทางบริษัทได้ แล้วก็ benefit ส่วนใหญ่ก็คือจะเข้าตรงไปที่พนักงานโดยตรงเลย อย่างเช่นตอนเช้ามาเร็วหน่อยไปเข้าฟิตเนส ตอนเย็นก็อยู่เลทหน่อยเพื่อจะไป hang out กับเพื่อนๆเนาะ หรือว่าจะไปนวดไปสปาหาหมอฟันอะไรในโครงการก็จะอยู่นานมากขึ้นค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าในฝั่งของ landlord เอง นะครับในฝั่งของเจ้าของอาคารเองเนี่ยควรจะลงทุนหรือเปล่านะครับจริงๆผมว่าคำถามนี้มันเป็นคำถามที่อาจจะไม่ได้ตอบได้ในทันทีเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่าจากจุด A ไปจุด B เราต้องการให้มันพัฒนาขึ้นยังไงบ้างเพื่อให้เหมาะสมกับการแข่งขัน นะครับแล้วก็ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ทางฝั่งผู้เช่าบอกว่าอยากได้ facility ดีๆนะครับอยากได้ LEED อยากได้ WELL แต่สมมุติว่าคุณมีตึกหนึ่งที่อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้านะครับแล้วก็การลงทุนในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทาง ผู้เช่าอยากได้เนี่ยคุณต้องลงเงินอีกเยอะมากแล้วกลายเป็นว่าค่าเช่าคุณก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากจนสุดท้ายเนี่ยค่าเช่าเนี่ยไปอยู่ในระดับราคาเดียวกันกับตึกที่อยู่ใกล้ๆกับรถไฟฟ้านะครับแล้วอย่างนั้นคุณจะแข่งขันได้หรือเปล่า เพราะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่จะต้องเลือกคิดเหมือนกันว่ามีอะไรที่เราควรจะจับใส่ลงไปในตึกบ้างแล้วก็การพัฒนาตรงนั้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถรักษาผู้เช่าได้ หรือว่าสามารถที่จะดึงดูดให้ผู้เช่าใหม่เข้ามาอยู่ในตึกได้
อืม
นะครับซึ่งเรื่องนี้อาจจะต้องคุยกันในรายละเอียดเหมือนกันครับ
อืม อืม ค่ะ ถ้ากลับมามองในมุม Future of Work เนี่ย พี่ๆว่าเดี๋ยวจะมีเทรนด์อะไรที่มันส่งผลถึงตลาดออฟฟิศสำนักงานในอีกสักประมาณ 1 ปีที่จะถึงนี้บ้างไหมคะ
ในภาพรวมแล้วเนี่ยหลังจากที่เราออกมาจากโควิด การลงทุนการเข้ามาของผู้เล่นใหม่ๆหรือธุรกิจใหม่ๆเนี่ยจะมีมากขึ้นนะครับ ช่วยเข้ามาเติม demand ของทางฝั่ง อาคารสำนักงานได้บ้างนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันด้วยความที่อย่างที่คุณบุ้งบอกนะครับ supply ค่อนข้างเยอะ ตึกอาจจะไม่ใช่ทุกตึกที่จะ perform ได้ดี นะครับก็อาจจะต้องมาดูเป็นรายตึกไปที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมีฟีเจอร์และมี เทคโนโลยีที่เหมาะสม นะครับที่จะเป็น winner ในตลาด
โอ้โห วันนี้นะคะได้ insight เยอะแยะมากๆ จากพี่ๆทั้งสองท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทรนด์ของ Hybrid Working Model ที่จะอยู่กับเราตลอดไปเรื่อยๆ องค์กรถึง 80% เนี่ยเปิดโอกาสให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำงานรูปแบบนี้เพิ่มมากขึ้น แถมยังมีสถิติมากมายที่บอกว่าเทรนด์นี้จะดึงดูด New Tenant เข้ามาสู่องค์กรเยอะขึ้นได้อีกด้วย แล้วก็ส่วนพฤติกรรมของคนในตลาดนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์มากขึ้น ทั้งฝ่ายผู้เช่าแล้วก็ฝ่ายเจ้าของอาคาร ทางฝ่ายผู้เช่าเนี่ยเขาก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนขนาดสำนักงานของตัวเอง ให้มีการใช้พื้นที่ของตัวเองได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังลงทุนให้ความสำคัญเกี่ยวกับ sustainability ที่เพิ่มมากขึ้น เช่นเดียวกับฝ่ายเจ้าของอาคารนะคะ เขาก็จะเร่งปรับปรุงตึกของตัวเอง ทำ asset enhancement เพิ่มมูลค่าให้กับตึกของตัวเองเพื่อจะแข่งขันกับจำนวน supply ใหม่ๆที่กำลังเข้าสู่ตลาดอย่างมากมาย โดยเฉพาะในปี 2023 ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าประเด็นในอนาคต Future of Work นะคะ เทรนด์เนี่ยจะมุ่งไปสู่การโฟกัสของเรื่อง sustainability กันมากขึ้น องค์กรต่างๆเนี่ยก็ยังปรับตัว แล้วก็หา right sizing ของตัวเองกันต่อไปนะคะ แล้วก็ Flight to Quality Trend เนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์ที่น่าจับตามองกันในปีนี้ต่อไปนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่โทนี่แล้วก็พี่บุ้งนะคะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ ครับครับ
สำหรับใครนะคะที่ชอบเรื่องราวอสังหาแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางของ JLLThailand ด้วยนะคะ สำหรับ episode ถัดไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แขกรับเชิญจะเป็นใคร อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ